ชีวิตล่าสุด ‘หญิง ฌัชฌา ทิ้งชื่อเสียงนางเอก เก้า ปีหายสาบสูญ คนพลิกแผ่นดินหามานาน เก้า ปี ชีวิตล่าสุด ‘หญิง ฌัชฌา ทิ้งชื่อเสียงนางเอก เริ่มต้นใหม่เป็นมนุษย์เงินเดือน หันหลังให้วงการบันเทิงไปพักใหญ่เลยทีเดียวสำหรับอดีตนางเอกดังยุค เก้าสิบ หญิง ชฎาทิรัตน์ เลิศทวีสิน หรือชื่อเดิม ฌัชฌา รุจินานนท์ ที่ฝากผลงานไว้มากมายทั้งงานแสดง การถ่ายแบบ ถ่ายภาพยนตร์ และผลงานที่เป็นที่รู้จักของหญิงก็คือเรื่อง สิบแปด ฝน โดยหญิงได้มีโอกาสโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง เพราะการชักชวนของผู้กำกับชื่อดังพจน์ อานนท์ ทราบว่าปัจจุบันหญิง ฌัชฌา หลังหายหน้าจอทีวีก็ไปเรียนต่อจนสามารถคว้าใบปริญญาโทที่รัฐอิลลินอยส์ อเมริกา และกลับมาเป็นพนักงานเอกชนของอสังหาริมทรัพย์ ล่าสุดมีรายงานว่าหญิงได้หวนคืนรับงานในวงการอีกครั้งในรอบ เก้า ปี ในภาพยนตร์เรื่อง บอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึง ซึ่งเป็นผลงานของผู้กำกับพจน์ อานนท์ ผู้ที่ชักนำพี่หญิงเข้าสู่วงการนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นเธอได้เต็มๆในโรงภาพยนตร์ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ แต่ว่าวันนี้เรามีภาพเล็กๆน้อยๆของหญิง ฌัชฌามาฝากกัน จะสวยออร่าหรือเปลี่ยนไปแค่ไหนลองไปชมกันได้เลยค่ะ